Yeah, I'm the female monster. You know that? Everybody, let's get crazy right now.
ตอนนี้กระแสที่ทุกคนต่างพูดถึงก็คงหนีไม่พ้นกระแส เคป๊อป ที่ไม่ว่าจะเปิดไปช่องไหนหรือซื้อผลิตภัณฑ์อะไร ก็จะเห็นหน้าศิลปินที่ชื่นชอบมากมายเต็มไปหมด กระแส เคป๊อป เริ่มโด่งดังสุดๆเมื่อซีรีส์สะดุดรักที่พักใจ โดยมีเรนหรือซองจีฮุน เป็นนักแสดงนำ ทำให้สาวเล็กสาวใหญ่หลงรักไปตามๆกันเลย และในปีต่อมา เคป๊อป เริ่มโด่งดัง ทำให้ศิลปินจำนวนมากมายเดบิวต์ออกมาอย่างไม่ขาดสาย และยังมีสไตล์ที่หลากหลายในการเลือกดูและฟังอีกด้วย เมื่อแฟนคลับสนใจศิลปิน บางคนบินไปถึงเกาหลีเพื่อจะพบกับศิลปิน และบางคนยังพยายามเลียนแบบศิลปินคนโปรดด้วยการร้องและการเต้น ซึ่งนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของการเต้น Cover Dance จากความชอบของกลุ่มเล็กๆ ที่มีใจรักศิลปิน ปัจจุบันการเต้น Cover Dance เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นในหมู่วัยรุ่นไทย จนก่อให้เกิดการแข่งขันกิจกรรมงานประกวดการเต้น Cover Dance ต่างๆ โดยบรรดากลุ่มธุรกิจและสื่อต่างๆ เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น เห็นได้จากการจัดกิจกรรมหรือโฆษณาต่างๆ ที่ใช้การเต้น Cover เป็นการโปรโมทผลิตภัณฑ์ของตน การเต้น Cover Dance ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆอย่างที่คนทั่วไปคิด ไม่ใช่แค่การเต้นที่ต้องเหมือนศิลปิน แต่การแต่งกาย สีหน้า อารมณ์ และคาแรคเตอร์ ก็ต้องเหมือนอีกด้วย ในมุมมองของบางคนกลับคิดว่าการรวมตัวกันเต้นนี้เป็นสิ่งที่ไร้สาระ สิ้นเปลืองเงินเปล่าๆ เอาเวลานี้ไปเรียนพิเศษหรือติวหนังสือจะดีกว่า แต่ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าการเก็บตัวอ่านหนังสืออยู่ในห้องทำให้เราพลาดโอกาสกับการรู้จักเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ แถมยังเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงและฝึกความสามัคคีกันอีกด้วย ฉะนั้นอยากให้ช่วยกันสนับสนุนเยาวชนไทยได้ทำในสิ่งที่ใจรักและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันนะคะ ต่อไปนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นของบุคคลทั่วไปเกี่ยวกับการเต้น Cover Dance กันค่ะ
เต้น cover ก็คือการที่เด็กๆทุกคนเนี่ย มีศิลปิน นักร้องที่ชื่นชอบหรือว่ามีไอดอลที่ชื่นชอบเนี่ย แล้วเขาก็คิดว่าเขาอยากที่จะ สื่อท่าเต้นของศิลปินนั้นๆอ่ะ ออกมาไงหรือว่าบางครั้งเนี่ย เนื่องจากว่าในประเทศในประเทศเราเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ว่าศิลปินกลุ่มนั้นเนี่ยจะเดินทางมาบ่อยๆ การเต้น cover เนี่ยก็คือ เหมือนว่าเขาสมมุติว่าเขาเองเป็นศิลปินกลุ่มนั้น
การเป็นการเต้นในเพลงของศิลปินในแบบของตัวเองค่ะ
คือถ้าความหมายแบบเอาที่คนอื่นเข้าใจมันก็คือการเลียนแบบแต่ถ้าเอาในความคิดหนูก็คือมันเหมือนแบบ คนที่เขารักการเต้นแล้วเขาที่แบบเขาก็ชอบศิลปินคนนั้นอ่ะเขาก็อยากจะเป็นเห็นศิลปินคนนั้นเป็นต้นแบบของเราแล้วเราก็แบบมาเต้นให้เหมือนเขาเหมือนมันเป็นแรงบันดาลใจบางอย่างที่ทำให้ทำงานอดิเรกอันนั้นออกมา
ก็น่าจะเป็นงานอดิเรกหรือเปล่าครับเหมือนแบบกิจกรรมยามว่างอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกค่ะ มีความสามารถกล้ากล้าในแสดงในสิ่งที่ตนเองต้องการแสดง
เต้นโดยโดยที่เรารู้รู้เวลา มันก็เป็นประโยชน์สำหรับเราหนึ่งได้ออกกำลังกาย สองทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คือถ้าเกิดว่าตั้งใจซ้อมแล้วเต้นเก่งๆอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะไปแข่งแล้วก็ได้ตังค์มาแบ่งกันได้
กิจกรรมยามว่างให้เขามีอะไรทำอะไรเงี้ยบางทีอาจจะ เขาจะไป cover ประกวด ได้รางวัลอะไรก็ว่าไปเป็นระดับโลกมันก็เป็นงานอดิเรกของเขาก็สนับสนุนครับก็